เสื้อ à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อลูกไม้คอตตอนปักฉลุนะคะ เนื้อผ้าสวยมาก คือเนื้อผ้าเขาจะใส่สบายไม่ร้อน แต่ว่างานปักคือถมด้ายแน่นมาก ปักแบบนิ่งมากนะคะ คือไม่มีรอยย่นแล้วก็ผ้ายังเนียนเหมือนเดิม ฉลุสวย ตัวนี้ detail ที่อกนะคะ จะเป็นตีเกล็ดแบบตีใหม่หมดเลย แล้วก็แทรก trim เข้าไปนะคะ นี่ที่แผงอกก็จะ detail แน่นนิดนึง แล้วก็โบตรงนี้สามารถแก้ผูกได้นะคะ ใครไม่ชอบติดคอก็สามารถปลดได้ผูกต่ำได้ detail การรูดระบายนะคะ ก็มีการเย็บเชิง ให้เป็น detail เล็กๆนะคะ ไม่นิ่งเกินไป ส่วนทรงแขนนะคะ ตัวนี้ทรงแขนเขาจะเป็นแบบถ่วงย้อยหลังนิดนึง เวลาใส่จะได้ feel แบบหรูๆ เย็บกุ้นขอบเรียบร้อยนะคะ แขนสวยมากตัวนี้ confirm เลย ใส่แล้วแขนน่ารัก ด้านหลังก็จะเป็นโชว์งานปักแบบแน่นๆเลยนะคะ ที่ขอบชายเสื้อก็คือเย็บใส่ trim มาให้เรียบร้อย ด้านในจะเป็นซับ cotton สายเดี่ยวนะคะ ช่วงซัมเมอร์ก็ใส่ได้ใส่ออกอากาศร้อนอย่างเงี้ย ก็คือไม่มีปัญหาเลย ผ้า cotton เขาใส่สบายอยู่แล้ว ตัวนี้มาทั้งหมด3สีนะคะ มีสีชมพู อันนี้ออกชมพูอมม่วง สีแบบหวานๆใส่ง่ายลูกค้าชอบมาก แล้วก็สีเขียว สีเขียวก็น่ารักนะคะ เฉดนี้เป็นเขียวติดเหลืองนิดหน่อย นี่มาทั้งหมด3สีนะคะ ไซส์ S ถึง 3XL งานปักสวยทุกสีนะคะ ย้อมแน่นแล้วก็งานปักถมก็คือผ้ายังแน่นเหมือนเดิม ผ้าไม่เละเลยเป็นทรงนะคะ ตัวนี้ ใส่ออกงานก็ได้นะคะ ทรงแขนประมาณนี้หรือว่าใส่เที่ยว match กับกางเกงขาสั้นอะไรเงี้ยก็น่ารักเหมือนกัน มีตั้งแต่ไซส์ S จนถึง 3XL นะคะ 3 สีค่ะ
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments and my heart feels like new. You've been a big surprise. My soul now feels alive. And now I know the thrill to fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms I know I feel like home and I'll never be alone. There's a beautiful day outside, if you know how to make it shine. You know that I'll be there for you. Because you're everything to me. I'm finally feeling free. All of what I dreamt and now I find it next to me. I come to understand, This is what I want to share. And that's what happens when we fall in love. 'Cause this is real love. I know it's real love. Now I know that we can fly to any distance, anytime. Real love, I'm feeling real love. In your arms, I know I feel like home, and I'll never be alone. If you're ever feeling blue and you think there's nothing you can do, call me, I'll be there for you. There's a beautiful